Good morning, good morning. Today we come to see you and me. Let's say สวัสดี Let's say สวัสดี สวัสดีค่ะ Good morning everybody. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เรียนนาบอนนะจ๊ะ วันนี้คุณครูธมนวันสุดใจหรือคุณครูมัซีนะคะ จะมาแนะนำนะคะสำหรับใบงานซึ่งบางคนก็ได้สอบถามไปว่าทำอย่างไร หรือบางทีก็อ่านออกเสียงไม่ค่อยจะได้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะคุณครูก็จะแนะนำใบงาน โอเคนะคะ ซึ่งทุกคนก็มีใบงานอยู่ในมือตัวเองอยู่แล้วนะคะสำหรับใบงานข้อ 3 นะคะ Read the passage and circle true or false นะคะ ก็คือให้เราอ่านบทความต่อไปนี้นะคะ แล้วก็ให้ตอบคำถามว่าถูกหรือผิดนั่นเองนะคะ อ่านตามครูทีละประโยคนะคะลูก My sister's name is Teresa. She and I are very different. First, we look different. She is tall and thin. She works at a school, so she usually wears a suit and she wears glasses. I am a university student, so I usually wear jeans, a t-shirt, and a sweater. In some ways, we are the same. We both have black hair and brown eyes. Also, today is her birthday, so we are both wearing pretty dresses. She is my sister and my best friend. ข้อ 1 Mia and Teresa never wear similar clothes. เราเช็คว่าข้อความในประโยคข้อ 1 นี้ถูกหรือผิดนะคะ Number 2 Mia and Teresa usually wear pretty dresses. Number 3 Teresa's hair is same color as Mia's. Number 4 Today is Mia's sister's birthday. Number 5 Mia usually wears jeans to school.
ต่อไปใบงานข้อ 4 นะคะ What clothes are you wearing today? Write a description below. ก็คือเขาถามว่าวันนี้เราใส่เสื้อผ้าอะไร แล้วก็ให้เขียนบรรยายข้างล่างนะคะก็ขึ้นต้นประโยคมาให้แล้วนะคะ I am wearing เราใส่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็มี I am wearing แล้วเราก็ใส่ไปหนึ่งอย่าง แล้วก็ตามด้วยคำว่า แล้วก็สองตาม and แล้วก็คำที่สามถามว่าวันนี้เราใส่เสื้อผ้าอะไรบ้างนะคะ ก็ขึ้นต้นประโยคมาให้แล้วนะคะ I am wearing แล้วเราก็ใส่คำศัพท์ไป 3 คำนะคะ คำที่ 1 แล้วมีเครื่องหมายคำมาแล้วก็คำที่ 2 แล้วตามด้วย and แล้วก็คำที่ 3 ค่ะนะคะ ก็ข้อ 3 กับข้อ 4 นะคะ วันนี้ก็ทุกคนก็คงจะทำได้นะคะ ก็อธิบายไปแล้วก็แปลให้ฟังไปเรียบร้อยนะคะอย่าลืมนะคะ อยู่บ้านดูแลตัวเองรักษาสุขภาพเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 นะคะ สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะอย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามครูด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ติดตามในคลิปต่อไปนะคะว่าใบงานที่เราต้องทำนั้นทำอย่างไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทำแล้วต้องอ่านออกเสียงด้วยนะคะ ตามที่คุณครูแนะนำไปนะคะ แล้วก็บันทึกลงสมุด แล้วก็ท่องคำศัพท์ด้วยนะ อย่าลืมช่วงนี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการแต่งกายนะคะ เสื้อผ้า accessory ต่างๆ เดี๋ยวก็ทยอยให้นักเรียนได้ทำใบงานกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ ลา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 เฮลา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 เฮลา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 